ว้าว กินอิ่มมีความสุขเนี่ยฮะ เออเมื่อเราเราทักทาย เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหอันนี้คือชาวอินเดียนะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ ความสำราญนะฮะเรือสำราญ ความสุขเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ เมื่อมาประเทศไทย สิ่งที่ได้สิ่งที่สัมผัส นั่นคือความสุข โอ้
ทันสมัยไฮเทคมากๆนะครับพี่น้อง เสียบเข่าเสียบขาแบบ แบบมืออาชีพมากๆนะครับพี่น้อง นะครับ อ่าโบกไม้โบกมือนะครับเรา คนไทย
มีความสุขหลายนะพี่น้องเนาะเมื่อขึ้นจากเรือแล้วนะฮะ มียกมือสวัสดีพี่น้องเลยนะทักทาย โบกไม้โบกมือเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีนะฮะ ทักทายโอ้ โอ้ โห เบื้องหลังก็ยังเพิ่นเหมาเป็นเรือเลยเนาะเนาะพี่น้องเนาะเหมาเรือเป็นลำแล้วก็ เพิ่นจะมาเป็นเป็นกลุ่มนะฮะ โอ้โหรู้จักสวัสดีได้พี่น้องเลยนะฮะเมื่อมาเมืองไทยสิ่งแรกที่ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เรียนรู้นะฮะคือการทักทาย โอ้ เห็นเราก็ปลาบปลื้มแทนนะฮะแทนคนไทยนะฮะที่ มีสิ่งดีๆแบบนี้นะฮะ โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวไปทางไหนก็จะเห็นเรือเนาะพี่น้องเรือสำราญ เรือแห่งความสุขเนี่ย ฝรั่งก็มีความสุขหลายมีความสุขหลายนะฮะ สังเกตเห็นได้ว่านะฮะแต่ละท่านที่ขึ้นมานะฮะจะมีรอยยิ้มนะฮะ สิ่งที่ได้คือรอยยิ้มนะฮะเพราะว่าประเทศไทยนะฮะหรือว่าคนไทยบริการดีนะฮะ โอ้โหดูเขามีความสุขหลายไปเลย โบกไม้โบกมือเนาะพี่น้องเนาะทักทาย เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหอันนี้คือชาวอินเดียนะครับ เฮ้ยเราก็ดีใจแท้เนาะพี่น้องเนาะน่าจะมีความสุขนะฮะ อาจจะมีความสุขอีหลีนะฮะบาวโบเห็นแล้วก็โอ้โหมีความสุขดีใจหลาย เออฮัลโหล <laughs> มีความสุขหลายพี่น้องเลย กลับไปในบ้านนะฮะส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นจากเรือนะครับแล้วก็จะมีเรือลำใหม่เข้ามาแทนนะครับเรือลำนี้ออกไป เรือลำใหม่ก็จะเข้ามาแทน เดี๋ยวบาโบจะไปเก็บภาพบรรยากาศอีกเรือลำฟังนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเทียบท่า ตอนนี้ก็จะเป็นเรือลำใหม่เข้ามาเทียบท่านะทุกท่านนะฮะ จากอีกฝั่งท่านผู้ชมครับนะฮะบาโบก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรือลำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว้าว โอ้โห จากสายตาบอกเลยว่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็จะเป็นต่างชาตินะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ เห็นมีคนเวียดนามนำเด้พี่น้องนะฮะ โอ้โห ความสุขนะฮะความปลอดภัยนะฮะที่นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ ไว้ใจนะฮะไว้ใจประเทศไทยแน่นอนนะครับโอ้โหฝั่งนี้นะครับ อื้อหือ บอกกันเลยว่ายังบ่หมดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเรือก็จะเข้ามาเทียบท่านะฮะเทียบท่าเทียบท่าเรือนะเพื่อส่ง นักท่องเที่ยวนะครับ ยังมีอีกนะฮะเดี๋ยวบ่าวโบจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ลำนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวขึ้นจากเรือนะครับ จะหมดแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่นักท่องเที่ยวย่างขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเลยนะฮะโอ้โห ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะพี่น้องเนาะ ว้าว กินอิ่มมีความสุขนะฮะ ประทับใจนะครับเมื่อได้มาเมืองไทย ตอนนี้ที่ว่านักท่องเที่ยวก็ขึ้นจากเรือเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าพวกเองก็ที่ว่าจะตาม อ่า ขึ้นไปเบิ่งนะครับว่านักท่องเที่ยวเพิ่น ประทับใจขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
أنت ما عرفت المترو، ما عرفت المترو. لا خلاص المترو سريع. المترو يمكن لو تكون لوحدك أحسن، يمكن لما تكون اثنين ثلاثة.
إيه يصير في الحين أنا شفت في رحلة دي شارع لانا بالمترو ساعة بالتاكسي
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะฮะท่านผู้ชมครับโมเมนโมเมนมอบเนาะพี่น้องเนาะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ แล้วก็จะมีเรือลำใหม่เข้ามาเทียบท่านะครับเดี๋ยวบ่าวโบจะไป เก็บภาพบรรยากาศนะฮะเรือที่เข้ามาเทียบท่า อีกหนึ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เรือลำที่มาส่งนักท่องเที่ยว ออกไปเนาะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับเรือลำใหญ่โอ้โห เดี๋ยวบาโบจะไป รอชมบรรยากาศตอนที่นักท่องเที่ยวขึ้นจากเรือ ว้าว
น่ารักมากเลยนะคะ ก่อนที่จะเรือนะคะซึ่งสัมภาระสิ่งของนะคะสิ่งใด
มาแล้วพี่น้องเอ้ยนะความนิ่มนวลของ
เสียเวลานะคะมาติดต่อรับคืนนะคะ
ของการเทียบเรือเนาะพี่น้องเขามาอย่างแบบโอ้โห บ่มีกระแทกบ่มีเอียงเลย
Hello, you can let me please check your belongings. You can
คือบอกกันเลยว่าเรือนี้ลำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะจำนวนผู้โดยสารสี่ร้อยคนนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ตอนนี้ที่ว่าเรือก็เทียบท่าแล้วนักท่องเที่ยวก็ขึ้นจากเรือเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนความสุขที่ได้จากการมา ท่องเที่ยวเมืองไทยนะคือรอยยิ้มและก็ความประทับใจที่ได้จากคนไทยนะเพราะว่า คนไทยน้ำใจดีนะพี่น้องนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับสิ่งที่ได้สิ่งที่เห็นสิ่งที่มาสัมผัสนะครับ จากมุมนี้เดี๋ยวบาโบจะไปอีกมุมมุมหนึ่งนะฮะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นหลายๆมุมนะฮะ ว้าว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลำนะท่านผู้ชมครับที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วเพิ่นจะยกมือสวัสดีสบายดีนะพี่น้องเนาะคือทักทายสวัสดีนะครับ ลำนี้ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาตินะฮะ บาวเองก็พยายามนะเก็บหลายๆคลิปนะหลายๆเรือที่เขามาเทียบท่าเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นเนี่ยถึงหลายๆบรรยากาศเนี่ย โอ้โห นี่แหละคือความสุขที่ได้เนาะพี่น้องเนาะจากการมาเที่ยวเมืองไทยนะจากการมาสัมผัสเนี่ย มาเที่ยวแล้วก็บอกต่อแน่นอนนะสิ่งที่นักท่องเที่ยวติดใจเมืองไทยเนี่ย ความมีเสน่ห์เนี่ยอาหารเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยสถานที่เนี่ยที่ตื่นตาตื่นใจ บางเองก็ถือว่าได้บันทึกภาพบรรยากาศนะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะฮะท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ หลายๆมุมมองนะครับนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะที่ ได้ถ่ายคลิปวิดีโอฝากไว้สำหรับคลิปนี้บาวเองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบด้วยการกดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำบายดีสวัสดีครับ ว้าว